นามโมตังสัมพังคาวตุงอัรังหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนามโมตังสัมพังคาว Toa a ra sama sambotan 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 สังนะัมนมตัสสัมพังขาวะตูอานลังอันตุมสัมมาสัมพุทธานสัมนะโมตัณ สัมพังขาวะตูหูอ่านหลังอ่านโตสัมมา3พุทธัสสานะโมตัสสัมพังขาวะตูหูวันหลัง

ำพังคำว่โตอางหางโตสามมาสัมพุทธันสานำโมตาสามพังคำว่าโต

สามพุทธสสะนโมต้าสามพางขาวตออันลานตอ ta ca